สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีอาจารย์พลนะคะ
สวัสดีครับ
สวัสดี เอฟ ซี ทุกท่านนะคะ วันนี้น้องกันก็ยังอยู่กับอาจารย์พลวสุวรรณนะคะ วันนี้เราก็จะศึกษาในส่วนของพระสมเด็จต่อนะคะ แล้ววันนี้เป็นพิมพ์อะไรดีคะอาจารย์
ก็เป็นยังพิมพ์
ใหญ่
พิมพ์ใหญ่ฮะ
นะคะ
พิมพ์ใหญ่เกศรู้สมยุคปลาย
ยุคปลายเหมือนเดิมนะคะ
ที่เราเอาพระยุคปลายมา ให้ชมก็เพราะว่าพระยุคปลายนี่จะเห็นกันเยอะ
ค่ะ เยอะนะคะ
เพราะว่า มีการสร้างมหาศาลนะฮะ
ใช่ค่ะ
สมัยรัชกาลที่สี่ที่ห้า โดยเฉพาะสมัยรัชกาลที่สี่เนี่ย
อืม
มีวาระพิเศษ สำคัญต่างๆหลาย
เยอะมาก
วาระ
ใช่ค่ะ
แต่ละวาระก็มีการสร้างพระสมเด็จ
เยอะ
ครั้งละประมาณ ไม่ต่ำกว่า แปดหมื่นสี่พันองค์นะครับ
แปดหมื่นสี่พัน ต่อละพิแต่ละพิธีนะคะ
แล้วก็ พุทธศิลป์ก็จะงดงามกว่ายุคกลางและยุคต้น
งดงามขึ้นเรื่อยๆ
พระสมเด็จ ที่เราต้องมาพิจารณาก็ต้องดูความเก่า ดูผิวพรรณ ต้องมีความสูงความต่ำ มีความเป็นธรรมชาติของพระ
อือฮึ
นะครับ ส่วนเรื่องดูเส้นสายตำหนิติงเซียน ก็ควรจะเลิก
เลิกดูไปเลย
ดูแบบนั้นแล้วนะฮะ ควรจะเลิกดูได้แล้วเพราะว่าพระสมเด็จแต่ละองค์จะ มีการเปลี่ยนแปลงทางกายภาพที่แตกต่างกันไป นะ องค์นี้ กับองค์ที่สอง
<laughs> เหมือนกันนะ
ก็คือ ก็คือพระสมเด็จที่กดผิดในคราวเดียว
อือฮะ
องค์นี้สมมุติเป็นองค์แรก
อ่าฮะ
เอาแล้วอีกองค์เป็นองค์ที่สอง
อ่าฮะ
ถ้าเก็บต่างที่กัน
ก็จะไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกันสีก็จะไม่เหมือนกัน
ใช่ อันนี้เหมือนคราบน้ำว่านเขาเยอะนะคะ
เป็นลักษณะของความเก่า
อืมผุดขึ้นมาเต็มเลย
พระพระชุดนี้เป็นพระที่อาจจะเก็บ แบบไม่ระวัง นะแล้วก็มี
อ๋อ
คราบก็เลยมีคราบไข่ความเก่า
อ่าฮะ
ลงไปเกาะจับติด
เยอะ
นะ
ก็เลยเหมือนเป็นครับพระก็เหมือนเลอะเลอะ
ถ้าพระที่เก็บไว้ในหีบแบบรักษาแบบดีๆจะดูยากกว่านี้
อืม
อย่างนี้ดูง่ายกว่าเขาเห็นความเก่าชัดเจน นะ
นี่คือเก็บแบบไม่ได้ไม่ได้ทำอะไรเลยคือเก็บไว้อย่างเดียว
อ่า เนี่ยเราเห็นร่องรอยของรักเก่าที่ยังติดอยู่นะฮะเนื้อพระก็มีสีสันที่แตกต่างกันไป ในสีเข้มก็มีสีอ่อนในสีอ่อนก็มีสีเข้ม
อ๋อสีอ่อน แล้วก็มีรักมีลงรักตามร่องรอยแตก
อ่า ใช่ คือความเป็นธรรมชาติขององค์พระ เราต้องดูให้เป็น
อือฮึ
สิ่งที่มนุษย์ทำกับ
เครื่องทำ
กับ
ไม่เหมือนกัน
กับธรรมชาติสร้างสรรค์จะแตกต่างกัน
แตกต่าง คือลักษณะขององค์พระความเก่าอ่ะ ทุกวันนี้ก็ยังทำได้ไม่เก่าจริง
มันทำไม่เหมือน
ถึงจะเข้าไปแตกลายงาพระมีการแตกลายงามีคราบลักมีนู่นมีนั่นแต่พอมาเทียบกันจริงๆเขาก็ยังไม่ถึงอยู่ดี
ใช่ ส่วนมวลสารต่างๆนี้ไม่ได้เป็นจุดที่ต้องมาฟันธง
อือฮึ
นะครับเพราะว่าพระองค์ที่หนึ่งกับองค์ที่สองกดในคราวเดียวกันมวลสารที่บนองค์พระก็ไม่เหมือนกัน
ก็ไม่เหมือนกัน
ก็แล้วแต่ ดินหรือมวลสารที่หยิบขึ้นมากดพิมพ์พระจะมีอะไรบ้าง
อ๋อ ใช่ค่ะแต่ละก้อนก็ไม่เหมือนกัน
อ่าอย่างเช่นทองคำปกติพระสมเด็จจะมี ผสมทองคำเปลว
อ่ะฮะ
บางองค์ก็ลอยขึ้นมา
บางองค์ก็เยอะบางองค์ก็ไม่มีเลย
อ่าบางองค์ก็ลอยขึ้นมาบนผิวพระบางองค์ก็ซ่อนอยู่ในเนื้อพระ
อ่ะฮะ ซ่อนอยู่ข้างใน
ก็แตกต่างกันไป
คือลักษณะของเขาคือพระทำมือมันบ่งบอกไม่ได้ว่าจะอยู่ตรงไหน
ใช่ เพราะฉะนั้น เพราะฉะนั้นการเอาพระองค์ใดองค์หนึ่งเป็นตัวตัดสินว่า ถ้าไม่เหมือนกับองค์นี้
แท้ไม่แท้
องค์อื่นจะเจ๊
เก๊ไม่ได้นะคะ
ใช้ไม่ได้ นะ
เพราะว่าลักษณะของพระแต่ละองค์ก็ไม่เหมือนกันลักษณะการเก็บของแต่ละเจ้าของก็ไม่เหมือนกัน
ใช่
ที่แต่ละที่ก็ไม่เหมือนกัน
ดังนั้นการศึกษาพระสมเด็จใจต้องเปิดกว้าง
อือฮึ
ไม่ใช่พระของตัวเองแท้
ของคนอื่นเก๊
ของ ไม่ได้นะครับ คุยไปก็ทะเลาะกันคุยกันไม่รู้เรื่อง
<laughs> ใช่ค่ะคุยไม่รู้เรื่องก็ถ้ายังไงก็เอามาให้ทางชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์นะเป็นคนตัดสินนะคะ แล้วเราน้องกันนะคะก็จะมีในส่วนของงานประกวดพระเครื่องนะคะ อีกครั้งหนึ่งครั้งนี้เป็นครั้งที่สิบสองของชมรมอนุรักษ์พุทธศิลป์แล้วนะคะก็เราไปเจอกันวันที่เจ็ดกรกฎาคมที่ไปรษณีย์ไทยถ้าอยากรู้ว่าพระของท่านดีไม่ดียังไงเราไปให้กับท่านกรรมการผู้เชี่ยวชาญด้านพระสมเด็จผู้ที่ผู้เชี่ยวชาญหลายๆสายนะคะก็อยู่ในนั้นทั้งหมดอยู่แล้วนะคะก็เอามาให้เขาการันตีกันดีกว่า
องค์นี้ด้านหลังเป็น หลัง
เป็นยังไงบ้างคะ โอ้โห
น่าเป็นหลังน่าจะเป็นหลังลายเถานะฮะ
อ่าฮะและหลังลายเครือเถา
ครับ ก็ถือว่าเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษ
อืม บางกลุ่มเล่นเนี่ยราคาแพงนะคะพระพระชุดเนี่ย
คือพระที่ โครงการพระสมเด็จพุทธพนิชที่เขานิยมกันก็คือต้องหลังเรียบๆนะฮะ
ค่ะ อ่าฮะ แต่บางกลุ่มก็มีเล่น
จะ จะไม่มีหลังที่มีตำหนิอย่างนี้เขาจะไม่เล่นกันแต่ว่าสายอนุรักษ์กับสายต่างชาติเล่น
เอ่อ สายอนุรักษ์ เล่น
เพราะว่าถือว่าเป็นพระที่สร้างในวาระพิเศษ
เพราะว่าเป็น พระแท้หายากใช่ค่ะ
มวลสารจะค่อนข้างจะเยอะกว่าพระปกติธรรมดา
ใช่ อาจจะดูไม่สวยเพราะเราขยาย
แล้วก็ แล้วก็ มันจะมีความเก่าปรากฏในส่วนที่ต่ำมีปูนงอกขึ้นมาเนี่ยเป็นจุดที่เราต้องมาศึกษาดูนะครับ
อือฮึ อืม อืม
ถ้าใครมีใครเจอก็ควรจะเก็บไว้นะครับ
ใช่ค่ะ
เพราะว่าพระพุทธคุณสุดยอด พระที่มีหลังแบบ
ฮะ
หลัง
ลายเอ
หลังอะไรหลังหลังร่องสวนหรือหลังที่มีอะไรเงี้ยเป็นเป็นการสร้างโดยคน
อ๋อ อืม
อย่างเช่นบางองค์ที่เป็นหลังเหมือนหลังสังขยา
ใช้ไม้ขูดอ่ะ
แต่สรุปว่าพระหลังสังขยาในพระพิมพ์นี้ชุดนี้มีหลายองค์ก็แสดงว่าไม่ใช่
อืม ทำเอง
ไม่ใช่ธรรมชาติสร้าง
ทำขึ้นมาเอง
มนุษย์ต้องทำขึ้นมา
ใช่ค่ะ
เป็นการทำเพื่อ แสดงสัญลักษณ์ว่าตระกูลนี้เป็นผู้
เป็นผู้ทำ
รับผิดชอบในการสร้างพระชุดนี้
อืม มันก็เลยจะออกมาเป็นบล็อกเดียวกันทั้งหมดนะคะ
ใช่
ข้างหลังเนี่ยเอามาเป็นการันตีไม่ได้ว่าจะต้องเป็นแบบนู้นแบบนี้เพราะว่าสมัยก่อนเราใช้คนทำแล้วแบ่งเป็นกลุ่มๆในการทำนะคะ
อันนี้ก็เป็นผลึกกันไซ
ใช่
ผลึกกันไซ
อืม
พระที่เก่าเก็บจริงๆถึงจะปรากฏให้เราเห็น ตามส่วนที่ต่ำนะจะมีปูนงอกขึ้นมา อันนี้เป็นพวกเศษลักที่ยังติดอยู่นะ
อืม
ก็กลายเป็นพระที่ดูง่ายกว่าพระหลังเรียบธรรมดา
ใช่ค่ะ ก็จะส่องให้เห็นว่าเอออันนี้มันเป็นแบบไหนแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยอันนี้ก็คือการดูเบื้องต้นนะคะในส่วนของการเรียนรู้พระสมเด็จ
อืม
แต่ละแต่ละยุคแต่ละสมัยนะคะอันนี้ก็จะเป็นยุคปลายนะคะที่กันน้องการกับอาจารย์พลเอามาให้กับ เอฟ ซี ทุกท่านได้ชมแล้วก็พี่ๆได้ชมนะคะเนี่ยแล้วก็ถ้าใครอยากรู้ว่าพระของตัวเอง ดีไม่ดียังไงอย่าลืมนะคะน้องการจัดงานประกวดครั้งที่สิบสองแล้วนะคะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะ งานของน้องการได้มาตรฐานที่สุดนะตอนนี้นะคะ ใบเซอร์สามสิบวันนะคะทำการนะคะ อาหารเครื่องดื่มฟรีทั้งงานนะคะน้องกันก็ยังเอาในส่วนของเครื่องตรวจมวลสารนะคะเครื่องกล้องพันเอ็กนะคะก็ยังมีกรรมการที่ให้ความรู้
มี มีหนังสือด้วยใช่ไหม
ใช่ค่ะมีหนังสือสรุปรายการประกวดนะคะว่าพระใครติดรางวัลที่หนึ่งถึงที่ห้าเนี่ยน้องกันลงให้อัตโนมัตินะคะ แล้วก็อย่าลืมนะคะเดี๋ยวเราไปเจอกัน ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะนะคะน้องการจัดงานครั้งที่สิบสองนะคะที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะวันที่เจ็ด
เวลาเริ่มต้นกี่โมง
แปดโมงเช้าค่ะ
แปดโมงเช้าอาหารการกินพร้อม
ใช่ พร้อมค่ะคูปององค์ละหกร้อยบาทนะคะยังไม่ได้ขึ้นนะคะองค์ละหกร้อยบาทนะคะ
แล้วก็ เกิดซื้อคูปองมาแล้วไปเช็คพระพระไม่ผ่าน
เปลี่ยน
ก็สามารถเปลี่ยน
เปลี่ยนค่ะเปลี่ยนเปลี่ยนไปได้จนกว่าจะไม่มีพระให้เปลี่ยนนะคะแล้วเราก็มาคุยกันว่าจะยังไงต่อ
เปลี่ยนพระได้
นะคะแต่น้องการคิดว่าทุกท่านที่เอาพระไปดูพระเป็นเบื้องต้นอยู่แล้วนะคะ แต่พระจะสวยไม่สวยเราไปชิงกันในงานนะคะรอบนี้ชิงถ้วย ของท่านสุนทรท่านพลเอกท่านพลเอกสุนทรซ้ายขวัญแล้วก็ท่านพลตรีอิสระวัชรประทีปเหมือนเดิม
ปกติปกติถ้าเราเห็นพระทุกวันเนี่ย จับมาดูก็รู้แล้วว่าใช่ใช่หรือไม่ใช่
แท้หรือไม่แท้ใช่ค่ะ
แทบไม่ต้องส่องกล้อง
คือเราเราก็สัมผัสอยู่ทุกวันอยู่แล้วน้องการคิดว่าทุกท่านนะคะที่เข้างานประกวดดูพระเป็นเบื้องต้นอยู่แล้ว
ใช่
แค่ไม่มั่นใจว่าพระจะแท้หรือไม่แท้ยังไงแค่นั้นเองนะคะงานของน้องการนะคะก็เป็นงานประกวดสายอนุรักษ์มาตรฐานนะคะถ้ายังไงก็ไปเจอกันที่งานได้เลยนะคะน้องการจัดงานประกวดครั้งที่สิบสองแล้วนะคะวันที่เจ็ดกรกฎาคมค่ะ ที่ไปรษณีย์ไทยแจ้งวัฒนะอย่าลืมนะคะเรามีนัดกันวันที่เจ็ดกรกฎาคมขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ